ดูดวงครึ่งปีหลัง 2566 จะเรียกว่าผ่านพ้นต้นปีมาหมาดๆก็ว่าได้ ในช่วงครึ่งปีแรกมีดวงดาวย้ายหลายดวง ส่งผลให้ดวงชะตาในบางราศีมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นไปแล้ว แต่บางราศีที่กำลังจะเปลี่ยนในช่วงครึ่งปีหลัง อย่างการงาน การเงิน สุขภาพ ความรัก จะส่งผลดีหรือน่าเป็นห่วง และมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรสำหรับชาวราศีกันย์ผู้ที่เกิดวันที่ 17 กันยาถึง 17 ตุลา จังหวะดวงดาวโชคลาภมีให้ได้ลุ้นเข้ามาอยู่บ้าง แต่แม้คุณจะไม่ค่อยมีเรื่องโชคลาภมาเกี่ยว อาจจะเป็นโชคลาภเล็กๆน้อยๆเข้ามา หรือแม้กระทั่งเรื่องการเงิน เพราะดวงดาวการเงินครึ่งปีหลังโคจรเดินหน้า และทำมุมกับราศีกันย์ค่อนข้างดี โอกาสที่สามารถจัดการเคลียร์ปัญหาเรื่องการเงิน หรือแม้กระทั่งการมีโอกาสเรื่องของแหล่งรายได้ก็มีเข้ามา แต่บางทีกว่าเงินที่จะได้มาอาจจะต้องใช้เวลาใช้ความพยายามมากขึ้น ไม่เหมือนครึ่งปีแรก บางงานคุยรอบเดียว ซื้อขายได้เงินทันที พอครึ่งปีหลังต้องนัดหมายพูดคุยอีก 2-3 ครั้ง ถึงจะปิดการขายได้ ดังนั้นต้องอาศัยความพยายาม แต่แน่นอนว่ามีความสำเร็จอย่างแน่นอน เรื่องการงานมีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากเลยทีเดียว เป็นราศีที่ต้องบุกเบิก หรือต้องเจอกับงานที่ไม่ค่อยถนัด โดยเฉพาะตุลาไปแล้วเป็นช่วงเปลี่ยนแปลงใหญ่ ชาวราศีกันย์ต้องรับให้ดีๆ หรือพยายามหาแหล่งข้อมูล เตรียมตัวเองให้พร้อม พอดวงดาวเปลี่ยนปุ๊บ มันจะได้ส่งผลในทางที่ดีให้กับคุณ หรือใครที่ตั้งใจอยากจะเปลี่ยนอะไรใหม่ๆ เช่น อยากหางานใหม่ หรือเรียนรู้สิ่งใหม่ เปิดร้านใหม่ หรือทำธุรกิจใหม่ หรือทำอะไรที่มันไม่ได้อยู่ในสายงานเดิม จังหวะดวงดาวในครึ่งปีหลัง ก็ยังเป็นสิ่งที่ส่งผลดีได้ คำเตือนเรื่องสุขภาพสำหรับคนที่เป็นโรคประจำตัวหรือคนที่ตั้งใจอยากจะแก้เคล็ดไปบริจาคเลือดทำฟัน เป็นสิ่งที่ช่วยแก้เคล็ดในช่วงครึ่งปีหลังได้